สวัสดีครับพบกับช่องไลค์สาระ ชาแนล อีกเช่นเคยนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมารีวิวตัวแร็คท้ายนะครับของ forza สามร้อย นะครับ เพิ่งซื้อมานะครับแล้วก็ผมทำการติดตั้งไปแล้วนะครับก็จะมาให้ เพื่อนๆดูนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้มาติดตั้งนะครับ forza สามร้อย นะครับซึ่งตัวนี้นะครับสามารถติดตั้งได้ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ขึ้นมานะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ แร็คตัวนี้นะครับจะ แยกเป็นสองชิ้นนะครับแยกเป็นสองชิ้น นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ได้มาก็จะมี นะครับตัวรองนะครับ สี่ตัวนะครับ แล้วก็มีน็อตนะครับเบอร์สิบสี่นะครับสี่ตัวแล้วก็มีแหวนแหวนรองน็อตนะครับสี่ตัวนะครับวิธีการติดตั้งก็ติดตั้งง่ายๆนะครับไม่ยากราคาไม่แพงนะครับผมซื้อมาในราคาที่ หกร้อยกว่าบาทนะครับแล้วก็รวมค่าส่งก็เจ็ดร้อยกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูขนาดนะครับความหนาของเหล็กนิดนึงนะครับผมให้ดู ประมาณนี้นะครับประมาณหนาประมาณสักสามมิลนะ อ่าประมาณนี้นะครับใครที่อยากจะได้นะครับใครที่อยากจะซื้อมาติดตั้ง นะครับกับรถตัวเองนะครับเน้นย้ำว่าเป็นรุ่นนะครับ forza สามร้อยนะครับ ปี สองพันสิบแปด ขึ้นมานะครับ ใครที่อยากได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ โอเคทีนี้ พอดีผมได้มา อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นกล่องติดท้ายรถตัวนี้แหละนะครับผมซื้อมาแต่ซื้อมาแยกร้านก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูพร้อมกันไปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวกล่องกันนะครับ เพิ่งจะแกะเมื่อสักครู่นี้นะครับ อ่านี่เป็นกล่อง ครับกล่องติดท้ายรถนะครับอันนี้ผมเพิ่งแกะไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ขนาดสี่สิบห้าลิตรนะครับผมซื้อมานะครับอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับก็จะมี ตัวถาดรองนะครับหนึ่งตัว นะครับแล้วก็ แกนเหล็กนะครับ หนึ่งตัว นะครับแล้วก็จะมี อุปกรณ์น็อตนะครับ น็อตสี่ตัวนะครับ แหวนสี่ตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งกันนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกเราก็เอา ไอตัวถาดรองเนี่ยนะครับมาวางนะครับกับแร็คท้ายนะครับ ให้มันได้ มุมที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเราก็เอาน็อต นะครับตัวยาว พอเราได้แบบนี้เราก็ เอาเหล็กตัวนี้นะครับมาลองก็ล็อกขันล็อกให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ พอเรา ติดตั้งตัวถาดตัวนี้เสร็จนะครับ เอามาดูใกล้ๆหน่อยมาดูถาดใกล้ๆหน่อย เนี่ยมันจะมี มันจะมีตัวล็อกกล่องนะครับแล้วก็จะมีตัวล็อก สองจุดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอากล่องมาดู มาดูใกล้ๆครับ นี่ คือตัวด้านด้านล่างของกล่องนะครับเนี่ยมันจะมี ช่องช่องเอาไว้สำหรับล็อกกับตัวเนี้ย แล้วก็ ช่องนี้ก็จะเอาไว้ล็อกกับตัวนี้ นะครับ วิธีการก็ วิธีการให้เรานะครับเนี่ยเอา ดันเข้าไปนะครับเนี่ยดันเข้าไปเพื่อที่จะให้ตัวล็อกที่อยู่ด้านหน้า มันเข้าล็อกนะครับแล้วก็ ส่วนตรงนี้นะครับ ให้เรากด กดตรงนี้ นะครับเนี่ยมันจะกดเข้าไป นี่ อยู่แล้วครับนี่ ประมาณนี้อลองถ่ายดูข้างล่างหน่อยลองถ่ายดูข้างล่างหน่อยครับ นี่มันก็จะเป็นล็อกแบบนี้ เรียบร้อยอยู่เวลาจะถอดออกก็เหมือนเดิมครับเวลาจะถอดก็กดตรงนี้ สมมติว่าเราจะถอดกล่องตัวนี้ไปใช้หรือว่าเอาไปวางไว้ไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยก็กดอาจจะต้องใช้กุญแจเปิดตัวนี้ก่อนค่อยกดมันก็จะกดง่าย
ต้อง
นะครับแล้วก็ยกขึ้น อย่างเงี้ย แล้วก็ถอดออก ยกไปเก็บ โอเคนะครับ กล่องก็ราคาที่ผมซื้อมาก็ ราคาที่ผมซื้อกล่องมามัน หกร้อยกว่าบาทนะครับรวมค่าส่งก็เจ็ดร้อยกว่าบาท ถ้าใครอยากจะได้ก็เดี๋ยวผมจะ วางลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเค โอเคครับก็เรียบร้อยครับสำหรับการติดตั้งกล่องเอนกประสงค์ท้ายรถมอไซต์ forza สามร้อยของผมนะครับ แล้วก็กล่องตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับซื้อมาในราคาที่ถูกมากๆนะครับราคาหลักร้อยนะครับหกร้อยกว่าบาทนะครับรวมค่าส่งก็เจ็ดร้อยกว่านะครับสำหรับใครที่อยากจะได้เดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ